A B C D E O
Hmm.
Look at this thing.
เอออุ้ยอุ้ยลูกค้าเข้า
That looks like a nice one.
ฝรั่งมา
กำลังมา
I guess.
Hello
Huh?
Vacuum.
Ah,
Yes.
he said, welcome.
No, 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 no.
ยินดีต้อนรับ
Vacuum.
Whack
Vacuum.
whack him. Oh,
Whack อ๋อตีพวกมันให้หมดเลยครับ
whack คือตี whack him ก็
Whack
มัน
whack them whack โอ้เก่งมากนะครับภาษาอังกฤษมีเชื่อมคำนะฮะ whack 'em นะฮะ
อ่า อ๋อภาษาอังกฤษดีมากนะครับโอ้เชื่อมคำเป็นด้วย just whack him ตีหมด
whack ก็คือ whack them whack 'em
แกลองมา สินนท์แกลองบ้างสิ
yeah yeah whack him อ่า
เออไม่ไม่ไม่ใช่ค่ะ เออเออแวะคำแวะคำแวะ
อ๋อ
คำ
อ๋อ
Vacuum.
แวะคำ
Vacuum.
พี่เข้าใจแล้วหนูเนี่ยไม่ได้พูดภาษาอังกฤษนี่หนูกำลังพูดภาษาไทยให้พี่แวะค่ำแวะไปตอนค่ำๆใช่ไหมจ๊ะอย่าแวะตอนเช้าเดี๋ยวจะไม่ดีเดี๋ยวคนจะเห็น
ใช่
ได้เดี๋ยวพี่แวะค่ำแวะไปที่บ้านหนูตอนค่ำ
เอ่อคิวแน่นมากด้วยนะคะเฮ้ยไม่พี่จะบ้าเหรอ
ๆอะไรครับ
เออหมายถึงอันเนี้ยแหละค่ะเออเออเออที่ดูดฝุ่นที่ดูดฝุ่น
อ่า vacuum ทั้งหมดเนี่ยครับ
เออแวะแวะ
คือจะบอกว่าทั้งหมดนี้คือ
อ๋อ
คำ
แผนกเครื่องดูดฝุ่นของเรา
อ๋อ
แวะคำ
อ๋อ
ไม่ใช่นะครับเขาไม่เรียกอย่างนี้อ่า
Oh, they're talk, talking about the vacuums, right?
yeah yeah
Vacuum, vacuum. Yeah,
อ่า
Vacuum.
yeah.
Vacuum
ใช่ใช่ใช่โอ้ดีดีดีโอ้โหนี่แก้ทุกเออ
อ๋อ
vacuum
คือถ้าออกเสียงไม่ไหวก็แวะคูมก่อนก็ได้คล้ายๆและคูณใช่ไหมแต่ถ้าอยากจะไปภาษาอังกฤษจริงๆเนี่ยมันจะคล้ายๆแมงมุมอะไรหลังคา
ไข่ยุ่ม
ขยุ่ม
อ่า so vacuum so vacuum มันจะขยุมนิดนึงไง vacuum
Vacuum.
ตกลงนี่มันเครื่องดูดฝุ่นหรือแมงมุมเนี่ยงงแล้ว
ใช่ อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันคือเครื่องดูดฝุ่น
เออเครื่องดูดฝุ่น
อ๋ออ๋ออ๋อ
so vacuum cleaner ก็คือเครื่องดูดฝุ่นใช่
อ่าอ่า
อ่า
ไหม vacuum แปลว่าสุญญากาศเราจะใช้ verb to vacuum ก็คือนี่เลยดูดฝุ่นที่อเมริกาเขาใช้ Hoover ไหม
Yeah, Hoover Vacuum is a brand name.
อ่าก็เป็น เป็นยี่ห้อแล้วก็เอามาใช้ทับศัพท์ก็คือ Hoover
อ๋อไม่ได้เป็นเขื่อนนะครับฮูเวอร์
อ๋อ
เออ
นั่น Hoover Dam ครับผม
Hoover Dam.
อ๋อ
หัวแดง
นะฮะ Hoover Dam ใช่
โอเคโอเค
แต่บางคนบอกดูดฝุ่นไปแปลตรงๆ suck dust อันนั้นอันนั้นแถวบ้านเรียกว่าเออไม่ใช่เครื่องดูดฝุ่นแล้วนะครับผมอันนั้นน่าจะเป็นอย่างอื่นแล้วนะครับน่านะครับ vacuum ใช่ครับ
ซักดัส
คือคุณอดัมเนี่ย he's looking for a vacuum cleaner
นี่เลยที่นี่เลยครับ
ชอบดูดมากเลยครับผมนะ ฮะ
Yes, I love
ใช่ครับ
vacuuming.
ใช่ครับชอบดูดฝุ่นบ้านเขาเป็นคนที่แพ้ฝุ่นไง
อ๋อ
he's allergic to the Thai dust
เหรอ
แพ้ฝุ่นในเมืองไทยเพิ่งย้ายมาเมืองนอกเนี่ยดูดตลอด
อ๋อ ครับแนะแนะนำให้กลับเมืองนอกไปเลยครับ
นะครับเขามาอยู่เมืองไทยเขาก็ต้องนะฮะ
อ๋ออย่างนั้นอย่างนั้นคือซื้อเครื่องดูดฝุ่นครับ
อ่าใช่นะครับผมนะฮะ and um, sorry um, which which brand do you think is the most robust?
ยี่ห้อไหนที่มัน
โร
หุ่นยนต์ที่สุดขออนุญาตนี้ครับกดปุ๊บมันจะวิ่งเอง
ครับผม
It's automated
อ
Yeah,
automated
๋อ
robot, you know, ro robot.
จะบ้าเหรอครับไม่ใช่ robot หุ่นยนต์
อ้าว
อ่า
Oh, what he's talking about is robust.
robust
Robust ก็คือใช้ได้นานหรือว่าทนทานนะครับ
อ๋อ
อ่า
Robust. Yeah,
robust ไม่ใช่
ใช่ครับผม
not robot.
robot. So uh, which model would you be interested in? สนใจรุ่นไหนดีคะ
Thank you,
อ่า
but not yet. ยังไม่สนใจครับ
อ้าว <laughs> คิดดูก่อน คิด ดูก่อน
Yeah, yeah. Let me think about it.
ต้องไตร่ตรอง
I'd like to think about it.
ใช่ yeah นะครับ
คิดดูก่อนครับ
uh, think about it นะครับ
คิดดู ก่อน
ผม
Thank you <laughs> but not yet.
ฮะ ดูทางนี้ก่อนครับอ๋อ
ครับครับ
Okay.
คุณลูกค้าไปนู่นแล้วโอ้โหมานี่นี่
Hmm.
นี่
อ๋อ
What are you interested in?
สนใจ
สนใจ
Um,
รับอะไรดีครับ
อะไร
อ่า
well, I'm looking for a fan, actually.
อ่า
What what kind of fan น่ะ
Standing fan or a stand fan.
อ่า
Uh, I'm looking for a ceiling fan more.
ใช่ใช่
Ceiling fan
C ceiling fan ใช่ ceiling fan
สี ลิงแฟน
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ถ้า white fan พัดลมสีขาว
อ่าสีขาว
อ่า
red fan
สีแดง
สีลิง fan
สีลิงสีอะไรอะ
มันเป็นออกน้ำตาลอ่อนๆ light brown นะสีลิงลิงลิงแบบนั้นมาแคก
สีนี้มั้งครับ
มาแคก
เออเออมามาแข่งมันลิงกังค่ะ
แม่
อ๋อ
จะไม่ใช่แล้วครับจะบ้าแล้วครับ
สีลิงมันเป็นยังไง
เขาไม่ได้สีลิงเขาไม่ได้พูดภาษาไทยสีลิงครับเขาหมายถึงเลยนะครับผม ceiling ก็คืออะไรกับพื้นคือ floor ใช่ไหม floor
อืม
Four
กำแพงก็คือ wall
wall
อ๋อ
เพดานก็คือ ceiling นั่นเองแต่
อ๋
Ceiling, yeah.
บ้านเราบางทีบอก
อ
sailing อย่างนี้ใช่ไหม so ceiling คือเพดาน so เขาอยากได้พัดลมนะฮะพัดลมติดเพดานอ่า
อ๋อ จริงๆรุ่นนี้ก็ได้ฮะ ได้หมดเลย แล้วก็แค่ไปไขน็อตให้มันอยู่ข้างบนแค่นั้นเอง
ใช่
แล้วใส่
อ๋อ
ค่ะง่ายมากซื้อ
ลงมา
ให้มันห้อยลงมาใช่ไหมครับ
ไปได้หมดเลยค่ะ
ครับ
จะบ้าแล้วครับผม
You know, maybe we should look at the A C.
Yeah, the A C. Yeah, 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 yeah. Because you know what?
A C
In, in
A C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 
C C what?
A C ก็นิ้วเลย เครื่องปรับอากาศ
อ้าวอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว
อ๋อ
I C U Intensive Care Unit ไม่
S
แล้วมันเกี่ยวแล้วมันมันเขียนว่ามันโรงพยาบาลนี่มันเครื่องไฟฟ้านี่เพราะนี่นี่นี่เครื่องปรับอากาศ
ไม่ไม่ไม่เกี่ยว
อ๋อ A C Air Con Condition ไม่ไม่
อ๋อ Air Condition
Air
Air
อ
condition.
condition อ๋อ
่า
What's condition is like, uh, you know, เงื่อนไข
เอ่อเงื่อนไขนะฮะไม่ใช่ครับ
right? Uh,
ที่จริงเครื่องปรับอากาศเนี่ยเต็มเต็มครับ Air conditioner นั่นเองครับ Air conditioner ไม่ใช่
อ๋อ
air condition แต่ถ้า air condition ใส่ ed เนี่ยเอาไว้บอกสภาพอย่างเช่น รถเมล์ปรับอากาศ air condition bus แต่บางทีชาวไทยไปบอก I I go by air bus อันนั้นขึ้นเครื่องบินนะครับ
อ๋อ
นะฮะจากบ้านไปที่ทำงานอันนั้นเครื่อง air bus เป็นเครื่องบิน air condition bus
อ๋
อ๋
อ่านะแต่ถ้า
อ
อ
เครื่องปรับอากาศเขาเรียก air conditioner นั่นเองครับ
อ๋อนี่ไง
ครับรับเลย
อ่า
มีห้อง
ไหมครับ
นะครับผม
รับไหมครับ
ไปดูก่อนครับอ่าไหนๆช่วยเล่าช่วยเล่าเอ่อ
ก็
features ของมันหน่อยได้ไหมครับ Can you please tell us some of the features?
โอ้โหสบายมากซื้อไปเลยค่ะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยนะคะ เออเป็นเออเออ air air conditioner เออเบอร์ห้าประหยัดไฟ number five number five keep
เย่
นะ
เอ่อ temperature at twenty-five degree
เย่เย่เย่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเลยนะครับ
Temperature.
number five ใช่ไหมครับผมประหยัด
ค่ะเบอร์ห้าประหยัดไฟแน่นอน
ประหยัดไฟก็ต้องพูดไงคะ saves นะคะ electricity นั่นเองครับ
อ๋อ
อ๋อและ
อ๋อไม่ใช่
อ่า
efficiency ก็ได้ครับ
อ่าใช่ it's very
มีประสิทธิภาพ มากครับ
it's very efficient ใช่ไหมครับผมเนี่ยนะฮะเอ่อ
อ่าฮะ
saves electricity แล้วก็เมื่อกี้หนูว่าอะไรนะฮะเอ่ออะไรเทมเทมอะไรนะคะเทมปุระเทมปุระกุ้งทอดญี่ปุ่นเหรอคะ
อ๋อ temperature อ๋อ ยังไม่หิวเลยค่ะ แต่ว่า
อ่า เทม อะไร
temp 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 temperature twenty-five
อุณหภูมิอะพี่อุณหภูมิอะ
อ๋อ
อุณหภูมิ
Temperature นี่
Temperature
she means temperature
อ๋อ
อ่า if you
นึกว่า perture เลยอ่ะโอเค
อ๋อไม่ใช่ temperature if you keep the temperature twenty-five degrees degrees Celsius ไม่ใช่
โอ้ย
Celsius นะ
อ๋อ
Celsius it will help save a lot of electricity
อ๋อ temperature
ใช่
เย่
I got it.
อ๋อ tem
temperature
โอเค
อ่า
temperature
We saves electricity
อ่า
อ่า
and keeps the temperature steady.
อ่
อ่
อุณหภูมิค
า
า
งที่
อ่า make it make your house nice and cool ใช่
ใช
อ่า
ไหม่ เย็นสบาย So how many units do you think you need, Adam, สำหรับ your nice villa นะ pool villa เลยนะ
โอ
โอ้โ
เป็น
้
pool villa
ห
แสดงว่าพี่คนนี้มี
ด้วยนะครับผม
Yes.
ตังค์เชื่อ ถ้าเขาชอบใจนะเขาซื้อเยอะแน่นอนนู่น
ใช่ใช่
จากความหวังไว้
So how many units do you think you need?
Well, let me think about it. ห้องนอนก็ต้องติดสี่เครื่องนะครับ
ห้องนอน
แล้วก็มีห้องครัวนะครับ
โอเค
อีกสองเครื่องนะฮะ
อ๋อห้องครัวก็มี pantry ด้วย
คนบ้าอะไรติดในห้อง
อ่า
pantry หนึ่ง kitchen อีกหนึ่งโอเค
ครัว
อ่าโอเคเดี๋ยว
หกละหกละ
อ่า
เดี๋ยวห้องรับแขกนะครับ ต้องอย่างน้อยสองเครื่อง
โอ้ li- living room มี
แปดละ
living room แล้วก็มี separate นะก็เรียกว่า T V room ด้วยนะ
ห้องดูทีวีอีก
ที วี room ฮะ
ใช่
เป็นเก้าแล้วเก้าแล้วเก้าแล้ว
ครับมี oh, you have a store, a big store room ใช่ไหม
โอเค อ่า store room yeah
ห้องเก็บของอีกอ๋อ store room
คนบ้าเลยติดแอร์ให้ห้องเก็บของสิบแล้ว
ห้องเก็บของอีกเครื่องนึงเนาะอ่าอันนั้นสิบอ่าห้องน้ำอ่ะอีกสองเครื่องนะครับ
ใช่ครับ
เพราะว่ามีห้องน้ำห้องน้ำสองห้องนะครับ
น้ำด้วย
อ่าอ่า
อ่า
แนะนำเพิ่มไหม
อ่า
เอางี้ไหนๆก็ไหนๆพี่ติดลงรถกับบ้านหมาด้วย โอเค
โอเคโอเค
ใช่ค่ะพี่
Your garage and your dog house.
อ๋อ
ยี่สิบเครื่องพอดีพี่จัดไปเลย
อ๋อ
Would you like us to do the paperwork?
Yes.
โอ้โหเดี๋ยวกันนะครับ แม้ที่เนี่ยจะเอาตังค์ฝรั่งไปแต่ภาษาอังกฤษดีขึ้นไปทันทีเลยนะครับ
มันเด้งขึ้นมาเองเลยครับ Would you like us to do the paperwork?
อ๋อ
เอาเอกสารมา
เออ
อื
ให้จัดการ
ม
เซ็นกันเลยนะครับ
เซ็นเลยดีไหมครับ
มีปัญหาอยู่ข้อหนึ่งนะครับ
วันนี้เลยค่ะ
ก็คือไฟยังไม่ถึงบ้านเลยครับนะฮะ
อุปกรณ์ไฟฟ้านะฮะที่เรามาพูดถึงวันนี้ก็คือเครื่องดูดฝุ่นหรือว่า verb to ดูดฝุ่นนั่นเองนะครับ V A C W แต่ W นี้ไม่ใช่ตัว W นะฮะแต่หมายถึง U สองตัวเนี่ยนะครับผมบางคนก็ welcome welcome ฝรั่งก็นึกว่าแปลว่ายินดีต้อนรับหรือ vacuum นะฮะ vacuum นะฮะ W H A C K แล้วก็เหมือน them แต่เอามาเชื่อมกันเป็น vacuum ก็คือตีมันให้หมดเลยอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ที่จริงคำนี้นะครับออกเสียงว่า vacuum นะฮะถ้าคุณมีปัญหาในการออกเสียงนิดนึงก็จะออกเสียง vacuum สระอูก็ยังพอจะอนุโลมได้ แต่ถ้าเป๊ะๆเลยคือ vacuum เหมือนที่ผมทำ reference ในรายการเมื่อกี้คือแมงมุมขยุ่มหลังคา vacuum นะฮะก็คือสูญญากาศ หรือจะแปลว่า verb to ดูดฝุ่นนะฮะ แล้วก็ vacuum cleaner ก็เลยแปลว่าเครื่องดูดฝุ่นนั่นเองครับ ต่อไปนะครับ robust นะครับ ไม่ใช่ robot นะฮะ a robot ก็คือหุ่นยนต์นะฮะ แต่ robust ก็แปลว่ามันทนทานแล้วก็แข็งแรงนั่นเองครับ ใช้ได้นานแล้วก็ทนทานนะครับ robust แล้วก็สุดท้ายนะครับ เพื่อเป็นการเพิ่มอุณหภูมินะฮะ ก็คืออย่าลืม temperature ไม่ใช่ temperature นะฮะ temperature นะฮะ เพิ่มอุณหภูมิหรือว่าลดอุณหภูมิให้เย็นลงเนี่ยนะฮะ ก็จะมี สอง อย่างก็คือใช้พัดลมนะฮะ ก็คือ a fan ถ้าเป็นพัดลมติดเพดานก็คือ ceiling fan หรือจะเป็น the A C A C ก็คือตัวย่อมาจาก air conditioning การปรับอากาศ หรือแม้กระทั่ง air conditioner ก็คือเครื่องปรับอากาศครับ ถ้าไปบอกฝรั่งว่า turn on the air มันจะแปลว่าเปิดอากาศ ซึ่งฝรั่งเขาอาจจะงงได้ครับ